ซ่อม อินเวอร์เตอร์นอนนา มาอย่างนี้แหละ มีน็อตสองตัว ก็เอาออก อ่ะว่ากันไปนะครับ ทีนี้ก็เป็นอินเวอร์เตอร์นอนนา ชุดนอนนานะครับ จากไหนเนี่ย จากจีนเนาะ ภายในนะครับ ก็มีในส่วนนี้นะครับ ชุดนี้ก็เป็นแบตเตอรี่ ตัวนี้ก็เป็นอินเวอร์เตอร์ นะครับ อินเวอร์เตอร์ แล้วก็ชุดนี้ก็เป็นชุดชาร์จแบต สุดยอดมาก อุปกรณ์ที่มากับเครื่องที่ได้มานะครับ ตัวนี้ก็ เป็นนี่ลูกค้าก็นำพามาด้วยก็มีนี่เลย อันนี้ คืออะแดปเตอร์ อะแดปเตอร์ไปเสียบชาร์จไฟนะครับ เสียบชาร์จไฟนี้นะครับ แล้วก็ เอาไปเสียบปลั๊กไฟนะครับ การทำงานก็น่าจะเป็นในลักษณะที่ว่าชาร์จไฟเข้าแบตเตอรี่แล้วก็เปิดใช้งาน ก็จะมีไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ออกมา มีไฟติดอะไรขึ้นมาตรงนี้นะครับ แต่ในนี้เปิดไม่ได้นะ ไม่ได้เลยนะครับ เปิดไม่ได้ เปิดไม่ติดนะครับ สายก็แน่นดีนะครับ ทีนี้ก็คงจะต้องตรวจสอบว่าแรงดันไฟดูสักหน่อยนะเพื่อนว่าจะเป็นยังไงนะครับ เอามาดูไฟชาร์จนะครับ ไฟชาร์จที่มาตรงแจ็ค มาอย่างมาแล้วเนาะ มาแล้วมาแล้ว สิบห้าเลยนะเนี่ย นะครับ แล้วทีนี้ก็มาดูตรวจสอบพลังงานที่แบตเตอรี่นะครับ แบตเตอรี่มีไฟไหม จิ้มเข้าไปที่สายแบต แบตที่อยู่ตรงนี้นะ บังอยู่นี่นะครับ ไม่มีไฟ ไม่มีไฟ ไฟเข้ามาในบอร์ดแล้วหรือยัง ตามดูแบบนี้นะเพื่อน ตามดู ตามดู เออ มาแล้วครับ มาแล้ว ไอซีร้อนนะครับ ซีตัวนี้ร้อน ซีตัวนี้ร้อนนะเพื่อน ในปัจจุบันนี้นะครับ ถอดสายชาร์จออกแล้วนะครับ ไอซีตัวนี้ร้อนนะครับ ดูนะ ร้อนมากเลย เอามือไปใกล้ๆสัมผัสร้อนแล้วนะครับ เห็นไหมครับ เพื่อนจะเห็นนะครับว่ามันฟดนะ เพื่อนฟดเลย นะครับ ร้อนมากเลยนะครับ อ่ะ เย็นลงแล้วนะ ลดอุณหภูมิเขาหน่อย ร้อนมากนะครับ ยังฟดอยู่ไหม อ่ะ ว่ากันไปนะครับในส่วนนี้ เอ่อ ก็คงจะต้องไปดูว่าในส่วนไหนช็อตนะครับ ในส่วนนี้แบตเตอรี่ไม่มีไฟแล้วนะครับ แบตเตอรี่ถ่านไม่มีไฟนะ ไอ ซี ควบคุมการชาร์จ อุ้ยมีเฉยเลยนะครับ ถอดออกมามีเฉยเลย แต่อยู่ในวงจรไม่มีนะครับ ก็แสดงว่าในส่วนนี้ เอ่อ บี เอ็ม เอส นี้น่าจะตัดนะครับ ตัดการทำงาน ฉะนั้นแล้วนะครับ มาดูว่าบอร์ดช็อต นะครับ ก็คงจะต้องตั้งมิเตอร์ที่แบบเสียงแบบนี้ เราวัดลงไปเลยตรงขั้วแบตนะครับ เอาแบตนี้ออกไปก่อนนะครับ วัดลงไปนะครับ ตรงขั้วแบตนี้เนาะ แล้วก็เสียบนี้ดูนะครับ ตามนี้นะ เขาใช้คู่คู่ในนี่นะ วัดเข้าไป ขึ้นข้างไม่ขึ้นข้างไหม ขึ้นข้าง ขึ้นสองข้างเลย ช็อตนะครับ ช็อตอยู่นะครับ ช็อตอยู่ไปดูไหนครับ ก็อินเวอร์เตอร์ครับ อินเวอร์เตอร์นะเนี่ย ก็ต้องมาดูในส่วนนี้ครับ MOSFET อะไรต่างๆพวกนี้เนาะ เพราะว่าตัวนี้เขาเป็นอินเวอร์เตอร์นะครับ ถ้า MOSFET เขาเสียอยู่ ก็จะส่งผลให้เกิดการช็อตในลักษณะที่เพื่อนได้เห็นนี้นะครับ ทีนี้ MOSFET เขาเป็นอินเวอร์เตอร์นะครับ ตัวนี้ เพื่อนๆก็คงจะต้องแกะออกมานะครับ เอาคร่าวๆก่อนดีกว่า อ่าหมุนน็อตออกมานะครับ เรามาดูอินเวอร์เตอร์กันครับ นี่นะครับ นี่เลยนะครับ ทีนี้เราก็มาวัดดูนะอินเวอร์เตอร์เนี่ยครับ ด้าน ด้านนี้เนาะน่าจะเป็นในส่วนของไฟต่ำนะครับ อ่าตัวนี้ น่าจะเป็น เจ็ดสี่ศูนย์เนี่ยน่าจะเป็นทางส่วนของไฟสูงออก สองร้อยยี่สิบ โวลต์ออกนะครับ เบอร์ เจ็ดสี่ศูนย์ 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 มาถึงนี่ และตัวนี้น่าจะเป็นในส่วนของ สิบสอง โวลต์เข้ามานะครับ ก็ลองวัดดูนะตัวนี้นะครับ อืม เดน กับซอส สลับขาสิ ช็อตอยู่นะครับ ถ้าช็อตอยู่แบบนี้ก็แสดงว่า มีการช็อตเกิดขึ้นครับ ลองดูตัวนี้บ้าง เออเขาก็แทบที่จะต่อขนานกันนะพูดถึงเนาะ ลองวัด drain กับ gate สิ ช็อตนะครับ drain กับ gate ตัวนี้ช็อตนะครับ ตัวนี้ล่ะ drain กับ gate อ่า ตัวนี้ไม่ไม่ไม่ช็อตนะ ดูนะครับ แต่เข็มขึ้นอยู่นะครับ แต่ว่าก็ ไม่ได้ขึ้นสูงเท่ากับตัวนี้เนาะ นี่เห็นไหม มันก็แสดงว่าในส่วนนี้มีปัญหาแล้ว เฮ็ดคือหักแขวแขวน้ำนมเขานะ นะครับ เดนกับเกต เดนกับซอส สลับขา สลับสาย ตัวนี้ช็อตนะครับ ตัวนี้ล่ะ ไม่แน่ใจนะต้องถอดออกมาเช็คอีกทีหนึ่งนะครับ ตัวนี้ต้องถอดออกมาเช็คอีกทีหนึ่ง แล้วทีนี้ทางด้านไฟออกสองร้อยยี่สิบโวลต์เป็นไงบ้าง ลองเดน เดนกับซอส เพื่อความรวดเร็วก็เอาสีดำมาจับเลย ถ้าช็อตก็ร้องตีดเลยถ้าไม่ช็อตก็เงียบอยู่ประมาณนั้นนะครับ ครับเงียบอยู่ เงียบอยู่มันขึ้นไหมละมิเตอร์ขึ้นนะ เงียบอยู่ เงียบอยู่ ต่อไป เงียบอยู่ เงียบอยู่ ก็แสดงว่าในส่วนนี้นะครับดำเนินการ ดูในส่วนของ นะครับมอสเฟตนะครับตรงนี้เสียหนักนะครับตัวนี้ไม่แน่ใจนะครับถอดออกมาดูนะครับ นั่นแหละครับ ไปนะครับเพื่อนๆดำเนินการหักออกมาแล้วนะไอตัวที่ช็อตหนักอยู่เนี่ยนะครับก็ลองมาวัดจุดนี้ จุดไฟเข้าเขาเนี่ยจุดมาจากแบตเตอรี่นะครับ ช็อตอยู่ไหมขึ้นข้างแล้วเนี่ยมันจะเป็นขึ้นข้าง สลับสายไม่ขึ้นมันก็ขึ้นแล้วลงนั่นแหละ เห็นไหม ถ้าเป็นแบบนี้ถ้าเราเสียบแบตเตอรี่เข้าไปนะ น่าจะมีอะไรให้เราได้เห็นหน้าจอขึ้นบ้างนะครับ แต่เราจะยังไม่สามารถที่จะเปิดในส่วนของอินเวอร์เตอร์ได้นะพูดถึง ลองดูหน่อยนะครับจะเป็นยังไงนะครับ เสียบนะครับ เราจะเปิดสิบสองโวลต์ครับ มีไฟขึ้นนะครับ เสียบอุปกรณ์ชาร์จไฟ ผลเป็นประการใดก็ไม่เห็นมีอะไรเลย ไม่ไม่แสดงหน้าจออะไรนะ เปิดเครื่อง แสดงการชาร์จนะครับ ถอดสายชาร์จออกแสดงแบตเตอรี่นะครับ เสียบชาร์จ แสดงการชาร์จนะครับ นั่นก็หมายความว่าในส่วนนี้ดำเนินการดู ดังที่กล่าวนะครับ ดูนี่นะครับนะ เอาหมุนน็อตออกมา ก่อนที่จะทำการอื่นใดก็ถอดอุปกรณ์ถอดแหล่งจ่ายไฟถอดแบตเตอรี่ถ่านออก เพื่อความปลอดภัยนะครับ จัดไปเอาออกมาดูนะ เหมือนกันครับตัวนี้ก็ช็อตครับแต่ไม่ได้ช็อตหนักเหมือนกับเจ้าตัวนี้นะพูดถึงนะครับก็ช็อตทะลุเกตเหมือนกันเลย ทีนี้นะครับเออเบอร์เบอร์ ครับนี่คือเบอร์นะครับ ทีนี้ ในส่วนนี้ ก็มาดูในส่วนของ R นะครับตัวต้านทาน ที่อยู่ทางขาเกตเขาเป็นยังไงบ้าง อาร์ สิบ โอห์มนะครับ หนึ่งศูนย์ศูนย์นั่นแหละครับ ตัวนี้สิบโอห์มนะครับ ก็ดูแล้วไม่แตกนะครับตัวนี้ ก็น่าจะใส่ มอสเฟต เข้าไปแล้วก็ลองเครื่องได้เลยนะครับ เป็น มอสเฟต ที่เสียเบื้องต้นก็สองตัวนะครับ อาจจะต้องวัด พี ดับเบิลยู เอ็ม แล้วก็ทดสอบเครื่อง พอมันได้แล้วเรียบร้อยเราก็ใส่ มอสเฟต เข้าไป ถ้าในส่วนของ พี ดับเบิลยู เอ็ม ไม่มีก็นี่เลยครับ ไอ ซี นี่นะครับนะเพื่อน ก็คงจะต้องดำเนินการในส่วนนั้น อ่ะเดี๋ยวลองดูนะครับ ตัวนี้ ตัวนี้ไม่ค่อยแน่นเลย อาจจะเป็นที่น็อตหนึ่งตัวตัวหนึ่งไม่มีน็อตนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเราหาน็อตยึดได้ก็คงจะแน่นดีนะครับตัวนี้ ในที่สุดกับผมช่างวิทย์ เลิงนกทาก็ได้ดำเนินการซ่อมเสร็จไปที่เรียบร้อยแล้วโดยการใส่ มอสเฟต เข้าไป มอสเฟต มันก็เดี่ยงไปสองตัว แล้วก็ทำการเสียบชาร์จไฟไว้มันก็วิ่งอยู่เงี้ย ในการใช้งานถ้าปิดตัวนี้ก็ดับเหมือนกันนะนี่นะ แต่ถ้าเปิดตัวนี้ก็จะเป็นอินเวอร์เตอร์ ไฟสองร้อยยี่สิบโวลต์ก็จะออก นะครับ ใช้งานได้ แต่ถ้าเราเปิดตัวนี้ไฟตัวนี้มันก็จะออกมาแจ็คนี้ ไม่มีแรงดันไฟอยู่เนี่ย ก็ยังไม่เต็มหรอก เห็นไหมเสียบโอ้โห สิบโวลต์ยังทำงานได้ เพราะฉะนั้นแล้วในส่วนนี้ผมก็คงจะต้องชาร์จต่อไปให้เครื่องเขาเต็มนั่นแหละ เดี๋ยวนี้ก็รู้ว่า อินเวอร์เตอร์เขาทำงานได้แล้ว นะครับ จะชาร์จไว้เนาะ เป็น ที่ฟิวไม่ขาด มอสเฟตมันไม่ได้ทะลุทะลวงระเบิดเถิดเทิงก็น่าจะเป็นที่ กระแสในแบตเตอรี่เขาเนี่ยมันอาจจะยังไม่ได้สูงพอที่จะทำให้ฟิวนั้นขาดได้แบตเตอรี่เขาก็จะมี บี เอ็ม เอส ด้วย ถ้าเครื่องช็อต บี เอ็ม เอส ในเนี้ยก็ตัด นะครับ พอในนี้ตัดแล้วปุ๊บก็ไม่มีแรงดัน ออกมา แต่ทีนี้พอ MOSFET ตัวนี้ช็อตเนี่ยมันมันถูกต่อตรงกับแหล่งเนี้ยนะ ไอซีไอที่ทำหน้าที่ควบคุมการชาร์จเนี่ยก็ ไปไม่ไหวไปไม่ได้ก็ร้อนขึ้น นะครับทีนี้ก็ไม่ร้อนละมั้ง ไม่ร้อนหรอกนะครับ อย่างนั้นนะ ก็น่าจะเป็นเพียงแค่นี้แหละ อืมนะครับ ก็คงจะต้องชาร์จต่อไป จนเต็มนั่นแหละครับ นี่ก็ทำมาดีมากเลยนะเนี่ย แต่น็อตที่ติดมากับเครื่องก็มีแค่สองตัวไม่รู้ว่าถ้าเกิดว่ากลับไปแล้วลูกค้าจะมีน็อตไหมก็คงจะต้องดำเนินการหาน็อตมาใส่ <laughs> ไว้อย่างนั้นนะครับ ก็ซ่อมเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับในส่วนของตัวนี้หาน็อตอะไรใส่เผื่อลูกค้าทำหล่นหายอะไรพวกนั้น มันมีไฟออกก็ถือว่าใช้งานได้นะครับ สำหรับเรื่องทาคงต้องจากไปนะครับพบกันใหม่ในคลิปต่อไปคลิปนี้ไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ